ดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานประกวดเครื่องเสียง 8x8 และ 12x12 นะครับ ที่ศูนย์ศิลปาชีพอีสานใต้ วันนี้People เนี่ยมากันให้ครบครันกันเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่ามาจากแดนใกล้แดนไกลมากองกันอยู่หน้าตู้ลำโพงเพื่อพิสูจน์ความดังและความแรงของแต่ละแบรนด์ครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งงานจัดขึ้นวันที่ 27 และ 28 กันยายน 2568 ซึ่งปีนี้ต้องบอกว่าแต่ละเจ้าขนทัพเอาเครื่องเสียง เอาตู้ลำโพง เอาดอกลำโพง เอาเครื่องขยายเสียง หรือชิ้นงานต่างๆ เอามายนโฉมกันให้เห็นกันว่า นี่คือขุมพลังที่สุดยอดจริงๆครับ เลยพาคุณผู้ชมมาชมในงานนี้ เครื่องเสียงแต่ละเจ้าสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ เริ่มตั้งแต่เครื่องขยายเสียงหรือ power นะครับ แล้วก็ดอกลำโพงต่างๆ ตู้ลำโพงต่างๆ เรียกว่าแต่ละสูตรในแต่ละแบรนด์มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ งานนี้เลยพาคุณผู้ชมมาชมถึงความยิ่งใหญ่ของแบรนด์แต่ละแบรนด์สำหรับเครื่องเสียงกลางแจ้ง 8x8 และ 12x12 ครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับนะฮะโดยเฉพาะเจ้าของแบรนด์มาเองครับ
ยกเท้าซ้ายเดินไปนะครับผม
ครับ และช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับท่านจะได้ ฟังเสียงจาก Harmonic Thailand ตู้ใบเล็กแต่คนดันสไลด์ ไม่เล็กนะฮะลองฟังดูครับ
นี่คือเจ้าของแบรนด์ Harmonic ครับ ต่อเนื่องกันเลยนะครับเนี่ยฮะโต้งซาวครับคุณผู้ชมครับนะฮะผมเองก็เพิ่งจะเห็นตัวจริงเสียงจริงเจ้าของแบรนด์นะฮะผมติดตามเพจเขาอยู่นะครับ แล้วก็ได้โอกาสได้เห็นตัวจริงนี่คือเจ้าของนะฮะคนตีตู้ลำโพงคุณโต้งนะครับ โต้งซาวครับ
ได้เลยนะครับ ทุกบล็อกจะมีสติ๊กเกอร์แจกให้ท่านท่านหยิบนะไม่ต้องเกรงใจยกเว้น mix กับ power นะครับห้ามหยิบ
แจกสติกเกอร์กันครับคุณผู้ชมครับ ใครอยากได้ก็หยิบกันไปได้เลยครับโต้งซาวนะฮะ นอกจากขายเครื่องเสียงแล้วตู้ลำโพงแล้ว แจกสติกเกอร์แบบนี้ มีเบอร์โทรให้พร้อมฝากไว้ด้วยกันละกันครับโต้งซาวครับ
ครับทุกรายการ 300ครับ ครับ ราคาจริง 2,800ครับ ราคาเริ่มต้นครับ เหลือ 2,500ครับผม เชิญรับฟังครับ
ก็เรียกกันว่าคนที่ไปงานนี้คุ้มจริงๆเลยฮะได้ฟังเสียงในแต่ละเจ้าแต่ละแบรนด์นั้นสุดยอดจริงๆเลยนะครับพลังเสียงคุ้มพลังเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับงานนี้จัดแค่2วันเท่านั้นคือ27และ28กันยายนเท่านั้นเองนะครับนี่มีแต่แบรนด์ดังๆเสียงดีๆทั้งนั้นเบสลูกใหญ่ๆจุกๆทั้งนั้นครับแต่ขออภัยด้วยนะครับไม่สามารถปล่อยเสียงให้ได้ฟังกันได้เพราะว่า มีเรื่องราวของลิขสิทธิ์เท่านั้นเองนะครับไม่สามารถเผยแพร่ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันได้แต่คนที่ไปในงานนี้ได้ฟังเสียงกันทุกเจ้าโอ้โหสุดยอดในแต่ละเจ้านี่สุดยอดเสียงดีกันจริงๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขออภัยในเรื่องของระบบเสียงที่ไม่สามารถให้คุณผู้ชมได้ฟังกันได้นะครับต้องขออภัยในจุดนี้เพราะว่าติดในเรื่องราวของลิขสิทธิ์ต้องขออภัยด้วยนะครับ
บางคนมาไม่พร้อมมา
เมื่อวานแทบจะไม่มีที่ยืนครับผม
นี่ครับคนไทยด้วยกันมาให้กำลังใจจริงๆนะ
สุดยอด โอ้ครับผม
แต่ว่าทีมเมื่อวานยังมีอยู่บ้าง10 กว่าคนทีมมาใหม่เป็น100 กว่า200 กว่าอย่างนี้นะครับผมอ่ะ
เพราะว่าคนที่มาวันนี้ เมื่อวานก็มาวันนี้ก็
ที่ผมเช็ค เพราะอะไรไหมอยากให้ FC พี่น้องได้รู้ว่างานจัดที่สุรินทร์เนี่ย พื้นที่ไม่พอถ้าจะมาพร้อมกันทีเดียวนะครับผมประมาณนี้นะครับ อ่ะลุยต่อครับช่างเป็ก
ครับ ก็สวัสดีนะครับวันที่2นะครับผมช่างเป๊กนะครับหรือว่าแบรนด์ PEK Sound นะครับ <laughs> คนเยอะมากๆนะครับวันนี้มาชมแบรนด์เครื่องเสียงก็มีแต่สุดยอดนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งแบรนด์นะครับ PEK Sound นะครับตู้ลำโพงที่ใช้นะครับ W80 นะครับผม Power Amp Tap นะครับผมเสียงกลาง ปากโหลด 12 นิ้วนะครับอ่ะลองฟัง เสียงกลางตัวนี้มาจากโคราชนะครับ <laughs> มาจากประเทศนอก ทีมงาน PEK Sound ไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมรับฟังนะครับสนใจตู้ลำโพงนะครับโทรศัพท์ 0656581905 นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ200 กิโลเพื่อมาเพื่อ5 นาที ผมมาจากโคราชนะครับจาเมกาซาวโคราชครับ <laughs> ตู้เบส
ยืมช่างเป๊กกับ4ใบกำลังจะเปลี่ยนสายลำโพง วันนี้ก็ขอบคุณแค่เฟื่องนะครับยืมครับ แล้วก็ EQ ครับของป๋าต้อม
ยืม
ตอนนี้เคยผ่านคอนเสิร์ตหมูกรุงเทพมาแล้วครับ
ยืมหมดแหละ
ยืมเพื่อนหมดแล้ว
ยืมหมดตัวอย่างครับ เสียงกลาง แหลม 4กลาง2นะครับ
อันนี้คือไม่ได้ยืม
ไม่ได้ยืมไม่ได้ซื้อเองครับเซ็นลาซาด้า เอามาฟังนะครับมาฟังสักนิดครับ
เจ้าพูดจนข่อยบนแห้งเนาะ เอาลุย
เอาคือไม่ดัง
เอา
เปิด power ยังเรื่องกลางเปิดยัง
ยืมเพื่อนเพลงเพื่อนก่อนยืมเพื่อนก่อน
เอาเดี๋ยวให้
ยืมเพลง
ยืม
ยืมเพลง
ก่อนไหม เอาคือว่าดัง
ไม่ดังเหรอ
จะบอกไม่ยากนะ
แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ stop ก่อน stop ไปก่อน ขอโยกเวลาก่อน
โยกได้
โยก เหลือ4 นาที
มาไก่
มาไก่โยก200 กิโลมันเสียเวลา1 นาทีไปแล้ว
หมดจะขอ6 นาที
ไม่หรอกอ่ะท่านต่อไปครับ
อะไรทิศแนะนำตัวหน่อยทิศ
ครับผมก็สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับได้นำตู้ออเดอร์องศานะครับผม 24 Pro นะครับตัวนี้เป็น 24 นิ้วนะครับจำนวน 4 ดอกนะครับผมเป็นดอกลำโพงที่ใช้นะครับดอกลำโพง 8.9 ลิตรนะครับผมทั้งระบบเลยนะครับ ส่วนตู้เบสแล้วก็ตู้เสียงกลางนะครับก็มีราคาพิเศษเช่นกันนะครับหน้างานนะครับ ส่วน power amp ที่ใช้นะครับก็เป็น power amp 8.9 ลิตรนะครับผมทั้งระบบนะครับถ้าใครสั่งซื้อวันนี้นะครับก็แถมแรงไปเลยนะครับผม2 channel นะครับ 29,000 บาทนะครับ4 channel นะครับ อยู่ที่ 32,000 บาทนะครับผมส่วน DSP ที่ใช้นะครับก็เป็น 8.9 ลิตรนะครับถ้าใครนะครับสั่งซื้อหน้างานหรือว่าสั่งจองหน้างานหรือว่าจะผ่านออนไลน์นะครับก็มีราคาพิเศษนะครับทั้งดอกลำโพง 8.9 ลิตรแล้วก็ตู้ลำโพงของค่ายเรานะครับครับผมลองฟังครับ
สวัสดีครับวันนี้ สุดท้ายนะครับ MS มาซาวเอาตู้ 18 นิ้วใบเล็กมาโชว์นะครับกับ Power TMK ธนากรซาว เชิญรับฟังได้นะครับ ไม่บอก นี่บอก
จากทีมงานมอมะซาวนะคุณผู้ชมครับโอ้โห เรียกว่านำเครื่องเสียงมาประกวดประชันกันอย่างนี้ให้ได้ชมกันให้ได้ตัดสินกันนะครับเรื่องของพลังเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากคุณผู้ชมแบบนี้นะครับชื่นชอบในเรื่องของการ demo เครื่องเสียงจะเป็น 8x8 หรือ 12x12 ก็ตามทีคุณผู้ชมครับก็สามารถที่จะมาร่วมในงานนี้ได้นะครับซึ่งก็จัดขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะครับนะฮะโดยทีมงานคุณชาลี นะฮะร่วมกับทีมงานพีพีภาพยนตร์เนี่ยโอ้สุดยอดมากงานนี้ยิ่งใหญ่ครับจีนี้เนี่ยคนมาเยอะมากครับฝากด้วย
ผู้ผลิต power นะครับผม
ผู้ผลิต power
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 เย้
เอ๊ะ
บอยแลบ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่มารับชมในวันนี้นะครับ ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ Power Amp ตัวใหม่ที่เอามาโชว์ก็ราคาตัวละ 24,500 บาทนะครับ ก็ฟังเสียงกันดูนะครับผม
แล้วก็บูธต่างๆนะครับผม
ครับขอบคุณครับผมครับ ผมนะครับโชคชาลีซาวนะครับในนามผู้ผลิตตู้ลำโพงค่าย CL Audio
อย่าน้ำตาไหลนะป๋า
ก็วันนี้ผมรู้สึกปลาบปลื้มนะครับที่พี่น้องเราได้เข้ามารับชมกันมากมายนะครับ มหาศาลมาก ก็ผมในนามผู้จัดนะครับ แล้วก็ท่านสจพิชิตนะครับ ได้เห็นคนเยอะขนาดนี้ผมก็
ใช่ครับ
หายเหนื่อยครับ จากเราเตรียมงานมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมใช่ครับ
จริงอึดอัดใจมากเนาะเราจัดงาน
ถ้ามีคนดูเยอะขนาดนี้ครับ
ใช่นะครับผมทุกท่านมาโดยความไม่กลัวนะครับจริง
ใช่ครับ ก็ซึ่งเป็นงานที่มีคนดูเยอะที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ครับ ถ้าเป็นงาน demo อันนี้ผมการันตีว่ามีคนดูเยอะที่สุด
ใช่ช่วงเย็นก็จะเป็นรถแห่คนเยอะกว่านี้อีก
ใช่ครับใช่
เพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยคนเริ่มมาเยอะนะครับรายงานมาเยอะ ในคอมเมนต์นะครับผม
ครับผมครับตู้ตอนนี้เหลืออยู่6ใบนะครับ ที่จริงมีเจ้าของหมดแล้ว แต่ถ้าใครพร้อมจบผมก็จะให้ก่อน เดี๋ยวจะทำให้ลูกค้าที่จองไว้ ให้ใหม่นะครับ ก็ตู้เปล่าตัวนี้เป็นตู้ออเดอร์9นะครับ18 นิ้ว นะครับ ตู้เปล่านะครับ วันนี้เอาไปแค่ใบละ 3,000 บาทคุ้มครับขอบเหล็กตะแกรงปั๊มนะครับ แล้วก็ดอกลำโพงที่ใช้นะครับนี่ครับเป็นดอกตัวนี้ เป็นดอกของระห่ำนะครับ ซึ่งวันนี้เจ้าของแบรนด์ก็มาด้วยนะครับ คุณธีรพัฒน์นะครับ หรือว่าเสียธีรพัฒน์นั่นเอง อยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวก็คิวต่อไปก็จะเป็นทีมของระห่ำเหมือนกันนะครับ ซึ่งดอกตัวนี้ราคา 8,500 นะครับ ราคามือหนึ่ง แต่วันนี้ราคาหน้างานผมขายแค่ 6,500 บาทนะครับ ลดไปเลย 2,000 นะครับเป็นดอก
ถามเจ้าของดอกยังครับ
ไม่ถามครับผม <laughs> อันนี้ครับเป็นไว้6นิ้วนะครับ ดอกระห่ำครับผม 18 นิ้วครับ เอาวันนี้แค่6ใบครับ ฟังแยกแยะหน่อยครับว่า8กับ6มันดังได้ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ
ประมาณนั้นครับขอเชิญเทวดาท่านหูทิพย์รับฟังเลยครับ
ผมแยกออกอยู่
เรียกว่าเป็นทีเด็ดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับโชคชาลีนะฮะ เรียกว่าเครื่องเสียงที่นำมาประกวดประชันกันแต่ละเจ้านี่สุดยอดจริงๆฮะพลังเสียงทุ้มดังไกลแรงจัดเบสลูกหนักๆฟังหน้าตู้นี่ต้องถอยห่างกันแต่ละเจ้านะฮะเพราะว่าให้พลังเสียงที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงและโดนใจครับ สุดยอดจริงๆนะฮะ โอ้โหแต่ละเจ้านี่ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ก็เลยต้องมิวเสียงเอาไว้เพราะว่าติดในเรื่องราวของลิขสิทธิ์จริงๆอ่ะคุณผู้ชมจริงๆอยากให้ฟังจริงๆนะฮะแต่ว่าให้ฟังไม่ได้นะครับเพราะว่าติดเรื่องของลิขสิทธิ์เพราะว่าแต่ละเจ้าเอามามีแต่เพลงลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องราวของการนำเสนอเสียงแต่ว่าคนที่ได้ไปงานนี้เท่านั้นครับที่จะได้ฟังเสียงจริงๆน่าอิจฉาไหมล่ะครับนี่นะฮะเดี๋ยวต้องอิจฉาคนที่เขายืนอยู่ในขณะนี้เขาได้ฟังเสียงแบบชัดๆเบสลูกหนักๆเรียกว่าอิ่มกันจนจุกกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคนที่ไปงานนี้ 27-28 กันยายนนี้สุดยอดมาก
8x8 นะครับผมก็จะเป็นตู้ออเดอร์องศานะครับ70 Pro นะครับเป็น ขนาด 18 นิ้วนะครับเมื่อวานนะครับได้ทำการขายไปแล้วนะครับผมลูกค้ายกหน้างานนะครับ4ใบนะครับผมวันนี้ก็เลยเหลือ4ใบนะครับดอกลำโพงที่ใช้นะครับก็อยู่หน้าบูธนะครับผมเป็น 18 ไว้ 6นะครับของ 8.9 ลิตรนะครับผม ส่วนราคานะครับก็มีราคาพิเศษนะครับถ้าใครสนใจดอกลำโพง 12 นิ้วหรือว่าเป็นเบส 18 นิ้วหรือว่า 24 นิ้ว 21 นิ้วนะครับก็สอบถามราคาได้ครับมีราคาพิเศษนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับก็มีลำโพงบลูทูธนะครับของ 8.9 ลิตรเช่นกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ ชอบลำโพงบลูทูธนะครับก็มาชมสินค้านะครับตัวอย่างได้หน้าบูธนะครับส่วน power amp นะครับที่ใช้นะครับก็เป็น power amp 8.9 ลิตรเช่นกันนะครับDSP ก็ 8.9 ลิตรนะครับก็มีราคาพิเศษหน้างานนะครับถ้าใครสั่งซื้อวันนี้นะครับก็แถม rack ไปเลยนะครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook นะครับก็ NT นะครับณัฐวุฒินะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับส่วนเบอร์โทรนะครับก็0981450694นะครับผม ครับผมลองฟังดูครับ
ผมยังไม่ได้เข้ารหัสไวไฟ อะไรเข้ารหัส อันต่อไปก็จะเป็นตู้ของผมนายมาจับเวลา เป็นตู้ของทางร้านที่เราผลิตเองขายเองนะครับจากร้านหมอขวัญทศพลอิเล็กทรอนิกส์อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ปีนี้ก็ได้เป็นพิธีกรเหมือนเดิมนะครับผมกับตู้นิวเคลียร์18 นิ้วขอขอบคุณไปทางดอกลำโพง PRO นะครับผม18 นิ้วไว้5แล้วก็ Power Craft นะครับผมเฮียเฟื่องนะครับผู้สนับสนุนแล้วก็น้องต้อยสติกเกอร์ผู้ออกแบบนะฮะ ทางป้ายต่างๆนะครับผมขอบคุณด้วยละกันอ่ะนายพร้อมแล้วลุยเลย
และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ในการ demo เครื่องเสียง 8x8 และ 12x12 นะครับ และงานนี้จัดขึ้น 2 วัน 27-28 นะครับ กันยายนนะฮะ 2568 นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับนะฮะต้องขออภัยเรื่องของเสียงที่ไม่สามารถปล่อยออกอากาศได้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าแก่การ demo เครื่องเสียงต่อไปนะครับ ในโอกาสครั้งต่อไปที่จะไปถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับขาดตกบกพร่องประการใดน้อมรับครับติดตามช่องเราด้วยเนาะหนุ่มเมืองสุรินทร์นำเสนอท่านไปแล้วครับโชคดีทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจุงกะสวัสดีนะขอรับ